สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ในคลิปนี้จะแจกอั่งเปานะครับจำนวนเงินอาจจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปเดี๋ยวผมจะปักหมุด ใต้คอมเมนต์นะครับอ่ะโอเค มาแนะนำแอปกันเลยนะครับ ก็คือมีชื่อว่า LuckYou นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ย ผมเล่นมา ประมาณครึ่งเดือนแล้วนะอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะถามว่าได้ยากไหมก็ อ่า ยากถึงโคตรยากนะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะโอเค มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมดูโฆษณาวันหนึ่งก็ ตกวันละประมาณ สี่สิบ ครั้งนะ ผมก็ดูไปเรื่อย อ่าเลเวลก็ขึ้นมาเลเวลห้าแล้วนะครับ อ่ะมันจะมีภารกิจให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี อ่าเจ็ดวันนะครับ ถ้าครบเจ็ดวันเลเวลเราไม่อัพ มันจะนับนับเลเวลห้าใหม่นะครับ อ่ะโอเค ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะล็อกอินครบเจ็ดวันมันก็จะนับหนึ่งใหม่ วันที่เจ็ดก็คือจะได้กล่องสีม่วงๆตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ผมก็รับไปละ อ่ะมันจะมีกล่องตัวนี้นะครับสิบกล่องผมไม่ได้เปิดก็คือมันจะรับจากทำภารกิจตรงนี้นะครับ มันจะได้วันละสามหีบนะ อ่ะ ดูโฆษณาหนึ่งครั้งจะได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเลยแล้วกันนะ เปิดกล่องสีม่วงก่อนเลย นี่นะครับ มันจะได้เพิ่มมาสามสิบเพชร แล้วก็ตัวลาสตัวนี้นะครับ ก็คือ อ่ะตัวป้ายเกียรติยศตัวนี้นะครับ อ่ะได้มา สองพันห้าร้อย อ่ะกดไป ส่วนกล่องตัวนี้จะได้ทีละ หนึ่งพัน นะครับ ได้ทีละสามเพชร อ่ะหกเพชร อ่ะมาสุ่มนี่ว่ะ อ่ะแต่ว่าหลักๆวันนี้ได้ถอนแน่นอนนะครับ เนี่ยไอ้กล่องตัวนี้แหละที่เราจะได้เพชร มันจะสุ่มให้นะ สูงสุดได้เท่าไหร่ได้เจ็ดแล้วเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เลเวลน่าจะอัพแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเลเวลยังไม่อัพนะครับ อือหือ เล่นขนาดนี้ยังไม่อัพ อ่ะแต่ว่าเพชรก็ได้มาถึงเจ็ดร้อยละ แล้วก็มีโอกาสได้ถอนนะ อ่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยถอนเงินเชิญเพื่อน ก็คือได้เจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้สามารถถอนได้ทุกวัน แต่ว่าคุณต้องเชิญเพื่อน ถ้าไม่เชิญเพื่อนก็ ไม่ได้นะครับ ก็ตามนี้เลย อ่ามาดูในส่วนของอันนี้รู้สึกว่ามีคนสมัครต่อผมนะ อ่าสมัครต่อทั้งหมด กี่คนมันอ่ะสองคนนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ได้จากเพื่อนห้าสิบเพชรนะ อ่าส่วนเงินถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไม่มีนะ คือแอปนี้เนี่ย คือคุณได้เงินเยอะแต่คุณถอนไม่ได้ คุณต้องได้เพชรอย่างเดียว อ่ะก็ต้องมาดูโฆษณานะครับ เพื่อรับกล่องตรงนี้แหละ แล้วก็ level up อ่ะโอเคเดี๋ยวผมถอนให้ดูเลยกัน เดี๋ยวกดไปกดมาเดี๋ยวลายตาละ อ่ะก็จิ้มตัวนี้นะครับอ่ะรูปเงินตรงนี้ อ่ะก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ นะรอมันก่อน อ่ะตรงวิมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะกดปิดไป ตัวนี้เนี่ยสามารถแลกเพชรเป็นเงินได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องแลกมันหรอก คือไม่จำเป็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะแลกมันทำไมวะเนี่ย คือหนึ่งร้อยเพชรได้เจ็ด อ่า เจ็ดสิบสตางค์นะครับ เงินหาง่ายแต่ว่าเพชรหายากซะมากกว่านะครับ ถ้าคุณจะถอน คือคุณต้องมีเพชรเท่านั้นถึงจะถอนได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดถอนดูเนี่ย อ๋อ ต้องเพิ่ม อ่า เพิ่มที่อยู่ wallet ก่อน อ่ะ กดไป โอเค กดเรียบร้อยแล้ว เพิ่มมาละ อ่ะ กดถอน ถอนไป อ่ะ นึกว่ามันจะเข้าเลย อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตกดปิดนี่นี่ก่อน อืม ต้องรออีกนะครับ อ่ะ ก็ตามนั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าดู wallet ก่อนเผื่อมันเข้าแล้ว อืม โอ้โห ช่วงนี้ผมเติมเกมไปเยอะนะครับ อ่ะ เล่นเกมมันค้างเยอะ อ่ะ ก็ตามนี้ ยังไม่เข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตทีหลังแล้วกันนะ ว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ถอนไปแล้วมันต้องรออีกวันหนึ่งนั่นแหละ อ่ะ โอเค ก็ตามนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ